สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสกัดทองคำจาก IC นะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้เป็น IC แล้วก็มี กล้องของโทรศัพท์ นิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ น้ำหนัก 6 ขีดโดยประมาณนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆนะ ก็เทใส่หม้อสแตนเลสแบบนี้ลงไปเลยนะครับเพื่อนๆนะ ใช้เป็นเตาแก๊สแบบนี้จะง่ายนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะ เราก็เติมกรดซัลฟิวริกเข้าไปให้ท่วมชิ้นงานแบบนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ต้มจนพลาสติกละลายออกจนหมดครับเพื่อนๆนะ นี่นะ ใช้ไฟเบาๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราต้มพลาสติกจนละลายหมดแล้วนะครับ เราก็มากรองแล้วก็มาล้างทำความสะอาดนะครับ หลังจากที่เราต้มกรดซัลฟิวริกเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราล้างแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นเส้นทองแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะ แสดงว่า IC ของเรามีทองทุกตัวนะครับเพื่อนๆนะ พอเราล้าง IC เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ชิ้นงานของเราก็ยังมีทองแดงปนอยู่นะครับ เราก็เอาไปนำไปกัดไนตริกก่อนนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ผมกัดไนตริกเสร็จแล้วนะ นี่นะครับ ทำลายทองแดงออกแล้วนะครับ แล้วก็มาล้างชิ้นงานอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาด ชิ้นงานจนได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราก็จะนำมา AR นะครับ หรือว่าละลายทองคำนั่นเองครับเพื่อนๆครับ กรด AR นะครับ ก็คือใช้กรดเกลือ 3 ส่วนบวกกับกรดไนตริก 1 ส่วนตามมาตรฐานนะครับเพื่อนๆนะ ก็คือ ผสมกัน 2 กรดนี้นะครับ ก็สามารถละลายทองคำให้เป็นน้ำได้นะครับเพื่อนๆนะ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะนำไปตั้งไฟให้ความร้อนนะครับ เพื่อที่จะให้ทองคำของเราละลายได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ หลังจากที่ทองคำได้ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ผมก็จะมากรองเอาน้ำ AR นะครับ ประมาณ 2-3 รอบนะครับ ให้น้ำใสนะครับเพื่อนๆนะ หลังจากที่ผมกรองไป2รอบนะครับ ก็จะได้น้ำประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ นี่นะ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันได้เลยครับเพื่อนๆครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ จนไม่มีฟองฟูนะครับเพื่อนๆนะ หรือว่า เราจะน็อกไนตริกให้มันหมดไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ ก่อนที่เราจะตกตะกอนนะครับ พอเราปรับกรดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตกตะกอนด้วย SMB นะครับเพื่อนๆนะ หรือว่า โซเดียมเมตาไบซัลไฟด์นั่นเองนะครับ รอบนี้ผมจะใช้เป็นผงตกเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่ผสมน้ำร้อนเนี่ย มันจะเหม็นแล้วก็ฉุนมากเลยนะครับเพื่อนๆนะ ต้องระวัง กลิ่นด้วยนะครับเพื่อนๆนะเป็นสารพิษนะครับ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะครับ มันก็จะเกิดปฏิกิริยาแบบนี้นะครับ น้ำจากใสๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำเข้มขึ้นมาทันทีนะครับ แสดงว่า ทองของเราได้ตกตะกอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆนะ หลังจากที่เราตกตะกอนแล้วนะครับ น้ำก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเข้มแบบนี้นะครับ เราก็รอ1คืนนะครับ เพื่อให้ตะกอนเนี่ยตกได้ดีที่สุดนะครับ เพื่อนๆนะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาค่อยๆเทน้ำออกแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะ ระวังอย่าให้ตะกอนหลุดไปกับน้ำนะครับ ขั้นตอนนี้นะ เพราะตะกอนก็คือทองคำของเราแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ตะกอนแล้วนะครับ ผมก็จะนำมาล้างด้วยน้ำร้อนเดือดๆเลยนะครับ เพื่อนๆนะ ประมาณ4รอบนะครับ พอล้างกรดออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปต้มด้วยกรดไนตริกเพียวๆเพื่อเคี่ยวตะกอนอีก1รอบนะครับเพื่อนๆนะ ผมก็จะนำมาตั้งไฟ แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ ทำจนมืดเลยนะวันนี้ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดตะกอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทองเราก็จะเริ่มสวยแล้วนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะ หลังจากที่เราทำความสะอาดตะกอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาล้างน้ำร้อนอีกสัก2รอบนะครับ แล้วก็ เทลงเบ้าหลอมได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ และนี่ก็เป็นตะกอนทองคำของงาน ไอซี รวมประมาณ 6 ขีดของเราวันนี้นะครับเพื่อนๆนะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจคู่มือการสกัดทองคำนะครับเพื่อนๆนะขั้นตอนการทำตะกอนให้สวยๆแบบนี้ก็อยู่ในขั้นตอน การสกัดทองในคู่มือด้วยนะครับเพื่อนๆนะ สนใจสั่งซื้อคู่มือนะครับแอดไลน์ ID นะครับ0949068094นะครับนะ ราคาคู่มือเล่มละ790 บาทนะครับเพื่อนๆนะ1เพื่อนๆจะได้รับคู่มือ1เล่มนะครับวิดีโอการสกัดทองคลิปเต็ม1ชุดนะครับแล้วก็โทรสอนนะครับจนเพื่อนๆสกัดทองชำนาญเลยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาต่อที่งานหลอมของเราวันนี้นะครับเพื่อนๆนะนี่ตะกอนของเราวันนี้นะครับเดี๋ยว เราจะเริ่มหลอมกันเลยครับเพื่อนๆครับ และก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะสำหรับงานสกัดทองจาก IC ของเราวันนี้นะครับ IC ซื้อมาครึ่งกิโลนะครับ IC รวมนะ ในราคา 2,000 บาทนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็มีงานกล้องของผมเองนะครับเพิ่มไปอีก1ขีดนะครับก็ รวมๆก็งานวันนี้ก็ประมาณ6ขีดนะครับเพื่อนๆนะ ซื้อมา 4,000 บาท 2,000 บาท โลละ 4,000 นะครับครึ่งกิโลก็ 2,000 บาทนะครับเพื่อนๆนะเกินคาดครับเพื่อนๆนี่นะครับเม็ดใหญ่เลยนะวันนี้นะ นี่นะครับเพื่อนๆนะก็เป็นงานที่ช่างเก่งสะสมมานะครับนะ งานรอบที่แล้วนะครับเม็ดเล็กเพื่อนๆสังเกตดูนะ ซื้องานมา 2,000 เหมือนกันนะได้เม็ดเล็กนะครับนะ แล้วก็เม็ดกลางเนี่ยเม็ดใหญ่เนี่ยซื้อมาราคาเท่ากัน 2,000 นะครับนะ เม็ดใหญ่นี่ 2.2 กรัมนะครับเม็ดเล็กนี่ ชั่งไม่ขึ้นเลยนะครับเพื่อนๆนะ ก็มีขาดทุนบ้างกำไรบ้างนะครับเพื่อนๆนะแล้วแต่ชิ้นงานนะครับ นี่นะมีเพื่อนๆแซวบอกได้ค่าแก๊สหรือเปล่านะครับนะรอบที่แล้วนะขาดทุนนะครับเม็ดเล็กขาดทุนนะครับซื้อมา 2,000 เท่ากัน เม็ดเมื่อกี้นะครับเม็ดกลางเนี่ยได้ 2.2 กรัมนะครับเพื่อนๆนะก็ 7,000 กว่าเลยนะลงทุน 2,000 เอง ก็มีขาดทุนบ้างกำไรบ้างครับเพื่อนๆครับงานสกัดทองก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวปิดท้ายด้วยน้ำหนักงานของเราวันนี้นะครับเพื่อนๆนะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับ